นี่ครับอาหารอันนี้คือไอศครีมโรยข้าวโพดกับผม เอ๊ะ ช่วยดูหน่อยครับ
อืมกินแล้วอ่ะ
อันนี้ก็คือชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อว่าคองแคงอัญชัน
โอเค นี่แล้วก็ เออที่เราที่
อืมของ
ได้ของมันคือชื่อว่าอะไรครับ
อันนี้ของป๊าป๊า
ชื่อ
ชื่อว่าบัวลอยครับ
แล้วก็น้ำจิ้มของมาม่าล่ะครับ
อันนี้อันนี้คือน้ำกะทิครับ
อ๋อ ครับ แล้วก็ของผมก็ เป็นข้าวโพดของผมโรยไปแล้วนะครับ แล้วก็ ชื่อของผมอาหารของผมก็คือสตอสตรอเบอรี่มาแค่ก้อนเดียวนะครับ ก็ ใครที่อยากจะกินก็มากินกันที่ Big C เอ็ม เค Big C แล้วก็มันจะมี
บิ๊กซีเอ็มเคบิ๊กเอ็มเคบิ๊กที่บิ๊กซี
เอ็ม เคอยู่ เอ็ม เค ที่ Big C นะครับ ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย
มา
อืม
บ๊ายบาย
อืมไม่มาค่ะ
บ๊ายบาย
อืม